มีหลายคนเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับคนเก่าคนใหม่คนวงโน้นวงนี้วงนั้นวงโน้น น้องอุ๋งอิ๋งไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับในชั่วโมงนี้ เพราะอะไรตามไปดูเหตุผลครับ ปัจจุบันนะ น้องอุ๋งอิ๋งนะ ไม่ต้องโชว์ตัวหรอกไม่ต้องขึ้นเวที นอนอยู่กับบ้านเนี่ย มีคนเอา เงินไปให้ ทุกครั้งที่กลับบ้าน เคยมีไหมถามหน่อยเคยมีไหม ในวงการเนี้ย ในวงสาวน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึง หาได้ยากมากมาก หรือไม่มีเลยในสี่สิบปีอ่ะ แล้วทำไมต้องไปแข่งกับใครล่ะ คนเก่าหรือคนใหม่ เข้ามา ต่างที่จะดิ้นรนหาให้มีพลังให้มี เอฟ ซี รักแพงเหมือนน้องอุ๋งอิ๋ง ทั้งนั้น แต่เทียบกันไม่ได้ เนื่องจาก เหตุผล บุญบารมีมันไม่เท่ากัน ลุงเกิดมาห้าสิบแปดปีก็เพิ่งเจอนี่แหละ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ของแท้ ของแท้ เฉพาะวันเนี้ยเห็นเห็นเนี่ยยายไลไปซื้อทองให้แล้วหนึ่งบาทแถมมีมาลัยออนไลน์ของพ่อพ่อแม่แม่อีก ร่วมสองหมื่น บ่าวโทนเอามาให้อีกจากเอฟมาลัยออนไลน์ เคยเจอไหม เคยเห็นไหมแล้วทำไมต้องไปแข่งกับใครแล้วทำไมต้องไปเปรียบเทียบกับใคร น้องนี่บอกแล้วไม่ต้องขึ้นวงอยู่กับบ้านก็มีคนเอามาให้ตังค์นะในเวลานี้นะเวลานี้ ไม่ใช่ในอดีตอดีตก็ต้องขึ้นหน่อยให้คนรู้จักถูกไหม อีกประเด็นหนึ่งที่น้องไม่ต้องไปแข่งกับใครพิสูจน์ได้ด้วยเรื่องนี้ เรื่องอะไรเรื่อง การถ่ายทำเกี่ยวกับน้อง ทุกช่องที่ถ่ายน้อง มีคนดูหมด ขั้นต่ำเลยที่ลุงดูนะ ช่องเล็กๆที่เพิ่งเกิดน่ะหลักพันน่ะคนติดตามหลักพันน่ะขั้นต่ำเลย หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันคนดู ถือว่าเยอะนะครับในชั่วโมงที่ ยอดดูยอดไลค์ YouTube นี่ขึ้นยากเลย ถือว่าเยอะนะ เยอะพอสมควรเลย นี่ขั้นต่ำนะแต่นี่ยังไม่ใช่ประเด็นหลักมีหนักกว่านั้น พ่อกรรชัยพูดกันวันนี้ชัดๆเลย แค่ถ่ายพัดลมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งถ่ายพัดลมนะ ไม่ได้ถ่ายตัวน้องนะ คนยังดูเป็นหลักหมื่นช่องพ่อกรรชัยอะ ต่อหนักเข้าไปอีกพ่อโจไปถ่ายไส้เดือน ขุดไส้เดือนคนดูเป็นหลักแสน เออ <laughs> แล้วทำไมต้องไปแข่งกับใครด้วยอ่ะ นี่คือข้อเท็จจริง คนในวงน่ะเคยมีแบบนี้ไหมไปถ่ายพัดลมบ้าน คนเก่าแล้วมีคนดูขนาดนี้ไปถ่ายไส้เดือนบ้านคนเก่าแล้วมีคนดูขนาดนี้หรือคนใหม่ เอาไปถ่ายเยี่ยมบ้านแล้วคนดูขนาดนี้ หาไม่ได้ไปเทียบวงอื่นก็ไม่มี ไม่มีเพราะว่าน้องโอ้โห ชั่วโมงนี้ ยิ่งกว่าความรักครับมันเป็นความศรัทธาขอให้น้องบอกว่า คนนี้ดีแสดงสิ่งดีๆเกี่ยวกับน้องคนนั้นดี เอฟ ซี พร้อมหนุนพร้อมเชียร์พร้อมแชร์ยายไลนี่เป็นไงล่ะเป็นตัวอย่างที่ดีให้เห็นเลยว่า ยืนหนึ่งกับน้องอิงแล้ว ได้สิ่งดีๆมาจริงๆนะครับรายได้จากการถ่ายน้องอิงเจ็ดหลัก เพลงติดหนึ่งมาแรงประเทศไทยโอ้ธรรมดาที่ไหนอ่ะได้อะไรอ่ะ อะไรอีกที่ที่ เป็นเหตุผลว่า น้องอิงยืนหนึ่งไม่ต้องไปเทียบกับใครวงไหนก็ไม่ต้องมาเทียบดาราคนไหนก็ไม่ต้องมาเทียบนะครับในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องมาเทียบเรื่องนี้ลุงมั่นใจว่า ถึงไม่รวยเป็นพันล้านร้อยหมื่นล้านเหมือนหรือหลายๆพันล้านเหมือน ซุปตาคนดังของเมืองไทยคนหนึ่งก็โอ้โหชีวิต น้องอิงไม่ลำบากแล้วก็ เพิ่มเติม ประเด็น น้องอะ เวลา พักผ่อนเวลานอนทุกอริยบถ ใครไปถ่ายได้ตังค์หมด ไม่ต้องอยู่ใกล้วงอย่างลุงเนี่ยยกตัวอย่างอย่างลุงเนี่ยอยู่ไกลๆอ่ะพูดเรื่องน้องแล้วกัน จากสองร้อยสามสิบหกคนติดตามเป็น หกหมื่นสองพันสามร้อย แล้วอ่ะ ปีนิดๆโอ้ไม่ใช่ง่ายๆทางนี้ทางนั้นก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องลุงนะ อีกเรื่องหนึ่งที่น้องอิงไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเพราะน้องอุ๋งอิงเป็นลูกบุญธรรมหัวหน้าวง หัวหน้าวงจะไม่รักลูกบุญธรรมตัวเองเหรอ โคตรรัก ทำไมอะน้องโอ้โหหาเงินเข้าวงมีงานจ้างโน่นนี่นั่นไม่ใช่วงสาวน้อยอย่างเดียว ทุกกิจกรรมที่วงสาวน้อย ไปทำเพิ่มเติม มีคนเข้ามาดูมีคนเข้ามา support มีคนเข้ามาสนับสนุน เห็นด้วยกับลุงเมียนมา แล้วทำไมต้องไปแข่งกับใคร เพราะน้องอิงเป็นลูกบุญธรรม พิสูจน์ได้อย่างเป็นไงงานปิดวงเขาด้วยแล้วอ่ะพอโจให้ล้านหนึ่ง <laughs> ตั้งแต่ ตั้งวงมาละสี่สิบปีเคยให้ใครแบบนี้ล้านหนึ่งไหมก็นี่ให้ลูกไงถึงให้ได้ไงมีความสุขในการให้ลูกไง ลูกมาช่วยพ่อต่อยอดให้พ่อมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วไม่ให้ลูกจะให้ใครปีนี้มาดูว่าบอสโจจะให้กี่ล้าน ลุงมั่นใจว่าหลักล้านแน่ หลักล้านแน่ เพราะว่า ลูกรัก <laughs> ใครเห็นด้วยเม้นมานะครับเม้นมา ยังเล่าไม่จบเรื่องการถ่ายอะไรแล้วได้ มีคนดูที่บ้านน้องอิงนะช่องศรีสะเกษสร้างบ้านขออนุญาตเอ่ยนาม ถ่ายบ้านน้องอิงอย่างเดียวจากคนติดตามสี่ห้าหมื่นปัจจุบันแสนกว่าถ่ายบ้านอย่างเดียวไม่ถ่ายแทบจะไม่ค่อยเจอตัว ถ่ายแต่บ้านคุยแต่เรื่องบ้านมุมโน้นมุมนี้มุมนั้นมุมนู้นพวกเราไปดูจริงไหม แล้วทำไมน้องต้องไปแข่งกับใครอะ ท้องเอ่อเบาโทน อยู่กับบ้านนะถ่ายอะไรถ่ายแมวถ่ายหมูถ่ายหมาถ่ายกบ ถ่ายกระต่ายถ่ายแพะถ่ายวัว มีคนดู มีรายได้ซื้อทองใส่เส้นแล้วเป็นบาทบาทอ่ะ เนี่ยแล้วทำไมต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องแข่งแล้วน้องอ่ะเออนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน สุดยอดนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ลุงบอกไม่ต้องไปเปรียบเทียบลูกสาวไปสุดนะ ไปสูงระดับนะทุกคนที่เข้ามาอยากจะมีกระแส อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนน้องอิงแต่ทั้งนี้มันอยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่ทำไว้ คุณไม่เคยทำบุญสะสมบุญอะไร สะสมบุญแค่ไหนก็ได้แค่นั้นจะเอาก้อนโตเอาแบบเยอะๆเหมือนน้องหญิง มันไม่เท่าหรอก ไม่เท่าแต่ได้ มันได้ประมาณนึงมากน้อยก็แล้วแต่จะมาหุยมันน่าได้เท่าน้องอิงเราเชียร์สุดโน่นนี่นั่นอันนั้นคือความคิดนะความจริงที่ปรากฏเนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้ ไม่ต้องไปแข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย